สวัสดีครับวันนี้มานั่งรอมีของมาส่งครับมาดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ อ๋อแพ็คมาเอาไว้บนรถก็ได้พี่
กระบะเลยนะพี่
ครับครับ
ยาวไปเปล่า
ได้ไหม เดี๋ยวยกไป
ยาวเลยนะ
โอ้จากอันนี้วิ่งของบริษัทโดยเฉพาะเลยครับ
เปล่าครับเป็นคนส่งครับ
ไม้วงกบนะครับเป็นวงกบโค้งนะครับ สั่งมา จากทางภาคเหนือนะครับ เดี๋ยวนี้มีจัดส่งนะครับสะดวกสบายครับ เดี๋ยวเราพา เอาวงกบไปเก็บ ที่หน้างานครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราขับเอาไปเก็บที่หน้างานกันครับ เดี๋ยวยกไปเก็บกันครับ น่าจะยกลำบากหน่อย หลังจากที่เอาวงกบเข้าไปเก็บในบ้านก็ มาดูทีมงานมุงครอบหลังคากันต่อนะครับอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ กระเบื้องมุงหลังคาของเราใช้กระเบื้องแผ่นเรียบนะครับ สวยงามนะครับ ทีมงานก็ตัดแล้วก็ ปิดครอบกันนะครับ
กาวกูวางไว้เลย
ช่างปิดกาวนะครับก่อนที่จะ
วางไว้เลย เดินเอาเอง
ใส่ ครอบมุงหลังคา แผ่นปิดรอยต่อนะครับ ไปดูรอบๆกันนะครับ นี่บรรยากาศดีนะครับ อยู่ใกล้ทุ่งนาสะดวกสบายใกล้เมืองนะครับห่างแค่ประมาณ1 กิโล ครึ่งนะครับ ปิดครอบหลังคานะครับ บ้านเราก่อจากอิฐแดงทั้งหลังนะครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปทีมงาน ช่างไฟก็จะมาผ่า ผนังเพื่อร้อยท่อร้อยสายไฟนะครับใช้ท่อ PVC สีเหลืองก็จะมีขนาด3 หุน 4 หุนนะครับ ฝากติดตามกันนะครับ ร้อยสายไฟเสร็จก็ตีตะแกรงกรงไก่ แล้วก็ จับเสียมนะครับจับเสียมเสร็จก็มาฉาบกันนะครับลุยงานฉาบนะครับ ก็เรียบร้อยครับอันนี้ สวยงามครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับกรชัยคนสร้างบ้านครับ สวัสดีครับ